สวัสดีครับ ผม Toon organic นะ ในวันนี้จะมาอัปเดตลูกหอยนะครับ ลูกหอยเชอรี่สีทองนะ ที่คราวนั้นที่ผมได้ทำการซื้อไข่มาฟักนะ โอเคครับ นี่ จะไปดูตัวกันเลยว่า ว่าจะไซส์ไหนนะ โอเคครับไป อ่านี่นะครับ นี่ก็จะเป็น อ่างอนุบาลนะที่ผมอนุบาลลูกหอยนะครับ นี่นะนี่ ไซส์พวก นี่เล็กๆเขาก็ยังมีนะครับ นี่นะไซส์ใหญ่ๆนี่ก็ ก็หลายตัวนะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ นี่ครับมีไซส์ ไซส์ขนาดเหรียญบาทนะเกือบเหรียญบาทก็เยอะอยู่ครับหลายตัว นี่ผมก็จะให้เป็นสาหร่ายนะครับ สาหร่ายหางกระรอกนะ เป็นอาหารของเขานะครับ กับแหนนะแหนเป็ดนะ นี่ก็ในอ่างที่ผมอนุบาลไว้นะ ส่วนไข่ที่เหลือผมก็ มันก็ได้ออกไปหมดแล้ว ผมก็ได้ทิ้งไว้หมดแล้ว อ่าก็ไม่มีแล้วมีแต่ลูกๆแล้วตอนนี้ ก็จะเก็บไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับ อ่า นี่ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ มือใหม่นะครับก็อายุก็ประมาณหนึ่งเดือนนะ เดือนกว่าๆนะที่ผมซื้อไข่มาฟักนะ อ่า นี่นะครับ ก็มีส่วน อีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมแยกทำการแยกไว้นะ ไปลองเลี้ยงในกระมังดูนะ อ่านี่อันนี้อันนี้ก็ใส่อ่าง เราจะไปดูในส่วนของที่เป็นกระมังกันแล้วนะครับ มือใหม่นะสำหรับมือใหม่นะ ว่าในกระมังเป็นไง อ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของในกระมังนะครับ ที่เราทำการ อนุบาลเขาไว้นะนี่ กระมังหนึ่งก็ใส่ห้าสิบตัวนะนี่นะ ใส่ นี่ก็ใส่แหนไปด้วยนะครับเผื่อเขากินอ่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Toon organic ด้วยนะครับ หอยเชอรี่นะครับ อนุบาลหอยเชอรี่นะ ด้วยแหนเป็ดนะครับ กับพวกสาหร่ายนะ พวกวัชพืชนะครับ ก็ไม่ได้ให้อาหารเม็ดนะครับ นี่นะแบบนี้นะ เขาก็กินเก่งมากเลยนะครับ แหนนี่ผมเอาขึ้นมาจากบ่อปลานี่ดู ทิ้งไว้บานเลยนะ ผมว่าจะเอามาให้อีกไปเดี๋ยวไปให้กันเลย เอามาให้ไปเลยนี่ ผมว่าจะเอากระมังปิดไว้นะ กันร้อนนะ มีที่หลบแดด